เรื่องไซปอหยี บทที่70ส่วนสาวใช้ทั้งสี่ แจ้งแก่นางเค้งหวยกงจูว่า เตียวบูจงไทเจอเป็นคนแปลกกว่าชายหนุ่มทั้งหลาย พวกข้าพเจ้าได้พยายามวิงวอนสักเท่าไหร่ ก็ไม่ยอมตกลงด้วยสักประการเดียว กลับโกรธไล่ทุบตีพวกข้าพเจ้า เจ็บปวดต้องวิ่งหนีมา นางเค้งหวยกงจูได้ฟังก็ว่า ชายคนนี้ใจแข็งนัก จะต้องทรมานให้ตกลงยินยอมแก่เราจงได้ ว่าแล้วอ่านมนต์ให้บังเกิดเมฆหมอกมืดกลุ่มขึ้นอีกจนทั่วบริเวณภูเขา และมีลมพายุอย่างแรงจัดพัดเอาหลังคาบ้าน ซึ่งไทเจอประทับอยู่นั้น หลุดเปิดปลิวไปทันที โคมไฟก็ดับมืดหมด แต่ไทเจอได้เคยประสบอันตรายอย่างแปลกๆเช่นนี้มาหลายครั้งแล้ว ก็มิได้นึกสะดุ้งพระทัยแต่ประการใด รีบวิ่งออกแกล้งสั่นศีรษะแล้วยืนนิ่งอยู่ ทั้งนี้ก็เพราะฟ้าดินกำหนดไว้ว่า ถ้าไทจือยอมร่วมรัก ได้เสียกับนางเข่งหวยกงจูแล้วเมื่อไหร่ จึงจะได้พบปะกับนางไซปอหยี เพื่อช่วยกันปราบปรามพวกกบฏเมืองฮวนไซเหลียวกกให้ราบคาบ แต่นิสัยของไทจือเป็นผู้ไม่ชอบลอบลักทำชู้กับภรรยาผู้ใด จึงตั้งพระทัยจะไม่ยอมปฏิบัติตามความประสงค์ของนางเข่งหวยกงจู ครั้นไทจือเห็นม้ามังกรไม่วิ่งก็นึกประหลาดพระทัยทั้งขณะนั้นก็มืด จนมองไม่เห็นสิ่งอะไรก็จนปัญญา กอดคอม้าเฉยอยู่ ต่อสักครู่จึงบังเกิดเป็นแสงสว่างขึ้นเฉพาะที่โรงพิธี ไทเจอทอดพระเนตรเห็นนางเข่งหวยกงจู ยืนเอามือเท้าสะเอวหัวเราะอยู่บนโรงพิธี ดูไม่ห่างไกลเท่าใดนัก ก็นึกชงนสนเทอยู่ในพระทัยว่า เราขี่ม้าเที่ยวค้นหาจนอ่อนใจไม่พบ ซึ่งที่แท้ก็อยู่ใกล้กันแค่นี้เอง นึกแล้วจึงยกกระบี่ขึ้นชี้หน้า พลางตวาดนางเข่งหวยกงจูด้วยความโกรธว่าอีหน้าด้าน กูเห็นหญิงมามากนักแล้ว ไม่มีใครเหมือนมึงเลยสักคนเดียว นางเข่งหวยกงจูหัวเราะอีกพลางว่า ข้าพเจ้าได้ปราณีเชยสวยมามากแล้ว เหตุไฉนจึงไม่คิดบ้างเล่า กลับมาแกล้งว่าข้าพเจ้าให้ได้รับความเสียหายเช่นนี้อีก ไทจือได้ฟังก็ยิ่งแค้นพระทัย จึงกระตุ้นม้ามังกรให้เพ่นตรงไปยังโรงพิธี หมายจะฟาดฟันนางเค้งหวยกงจูเสียให้สมกับความแค้น แต่ทันใดนั้นโรงพิธีก็หายวับไป พลันบังเกิดความมืดจนมองไม่เห็นสิ่งอะไรอีก ม้ามังกรก็หยุดอยู่ ต่อสักครู่ใหญ่ไทจือจึงรู้สึกว่า มีมืออันล่ำสันมาแย่งกระบี่แล้วฉุดตัวลงจากหลังม้า ไทจือได้พยายามออกกำลังดินสะบัดสักเท่าไรก็ไม่หลุด เพราะผู้ที่มาแย่งกระบี่และฉุดนั้นมิใช่คนธรรมดา เป็นปีศาจซึ่งนางเค้งหวยกงจู เรียกมาใช้ด้วยอำนาจเวทมนต์ จึงสามารถอุ้มเอาไทจือไปขังไว้บนเหลาสูงใหญ่แห่งหนึ่งภายในเมืองฮั่งจิวหู และม้ามังกรก็ถูกนำไปยืนอยู่ที่เบื้องล่างแห่งเชิงเขานั้น ไทจือถูกขังอยู่บนเหลา จะหาทางออกไม่ได้ ก็วุ่นวายพระทัย ส่วนนางเคงหวยกงจูเห็นปีศาจจับไทจือมาได้สมความปรารถนาแล้ว มีความดีใจยิ่งนัก จึงอ่านมนเรียกปีศาจหญิงมาอีก4ตัว ล้วนแต่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวให้ไปเฝ้าไทจืออยู่ แล้วนางเคงหวยกงจู กลับออกมานอกเมืองฮั่งจิวหู ร้องบอกแก่พวกทหารของไทจือซึ่งกำลังแตกตื่นวิ่งวุ่นวายกันอยู่ว่า เราจับนายของพวกเจ้าได้แล้ว จงบอกให้ใครมาสู้รบกับเราอีกเถิด จะได้จับเอาตัวไปฆ่าเสียให้หมดสิ้นทุกคน ทหารของไทจือได้ยินดังนั้นก็พากันกลับเข้าค่าย ต่างนำเรื่องไปแจ้งแก่ลักก่องังลิบใบเหลงหนังหม้อเล่งเฮียงและกวงตีหูว่า เชยซวยลงเข้าไปในค่ายกลของข้าศึก ตั้งแต่เมื่อเช้าวานนี้จนกระทั่งเช้าวันนี้ จึงมีนายทหารหญิงข้าศึกมาแจ้งว่า เชยซวยถูกจับได้แล้ว และยังร้องท้าให้พวกท่านออกไปรบอีก ลักก่องั่งกับลิบบายเหลงหนังหม้อเล่งเฮียงและกวงตีหูทั้งสี่คนได้ฟังเช่นนั้น มีความตกใจยิ่งนัก ต่างพากันนิ่งตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วลักก่องั่งกับลิบบายเหลงพูดขึ้นว่า เมื่อแรกข้าพเจ้าสำคัญว่า เชยสวยมีม้ามังกรไปด้วย คงจะช่วยมีให้เป็นอันตรายได้ และเห็นออกรบกันเมื่อวันก่อน ดูท่วงทีของเชยสวยกับอีหญิงข้าศึกคนนั้น มีความรักใคร่กันอยู่ในเชิง ก็คิดว่าป่านนี้ คงมิพากันไปหลับนอนอย่างสุขสบายแล้วหรือ จึงมิได้ออกติดตามไปฟังข่าว และเมื่อปรากฏแน่ว่า มันจับเอาเชยสวยไปจริงๆเช่นนี้ ข้าพเจ้าสองคนจะต้องออกไปรบแก้แค้นให้จงได้ ว่าแล้วจัดแจงแต่งตัวสวมเกราะช่วยอาวุธคู่มือจะขึ้นม้าออกจากค่าย ทันใดนั้นหนังหม้อเล่งเฮียงห้ามไว้ว่า ท่านทั้งสองอย่าเพ้อด่วนออกไปรบกับมันเลยเพราะค่ายกลของข้าศึกอาจจะมีอำนาจร้ายแรง หากท่านทั้งสองไปเสียทีแก่มันอีกแล้วจะคิดอ่านแก้ไขได้ยากต่อภายหลัง ฉะนั้นจงนิ่งรอฟังข่าวดูก่อนเถิด ลักก่องั่งกับลิบบายเหลงได้ฟังต่างว่า เรื่องค่ายกลของข้าศึกนั้นเราหากลัวไม่ นางมอเลงเฮียงเห็นสองคนไม่เชื่อ จึงเขียนยันสองแผ่น อ่านมนเสกเป่าอยู่ครู่หนึ่ง แล้วนำไปปิดไว้ที่กระบองของลักก่องั่งแผ่นหนึ่ง และที่สามงามของลิบบายเหลงแผ่นหนึ่ง แล้วสองคนขับม้า ขุมทหาร 3,000 ออกจากค่ายไปถึงสนามรบ เห็นนางเคงหวยกงจูกำลังร้องด่าท้าทายอยู่ ลักก่องั่งกับลิบบายเหลงมีความโกรธ รีบขับม้าตรงเข้าไป แล้วยกอาวุธขึ้นชี้หน้าตวาดว่า มึงจับเอาเจ้านายของกูไปทำผัว หรือเอาไปขังไว้แห่งใด จงเร่งบอกมาตามตรง มิฉะนั้นกูจะจับมึงแล่เนื้อเสียให้จงได้ นางเคงหวยกงจูรู้สึกทั้งแค้นทั้งอาย จนโลหิตขึ้นหน้าเป็นสีแดง พลางร้องตวาดด้วยเสียงอันดังว่า มึงสองคนอย่าพูดจาดูหมิ่นกูเกินไปนัก ด้วยผัวของกูมีอยู่ทั้งคนแล้ว เหตุไรจึงจะต้องคิดวุ่นวายกับนายของมึงเช่นนั้นเล่า บัดนี้กูจับนายของมึงได้แล้วเอาตัวขังไว้ก่อน เพื่อรอว่าถ้าจับพวกมึงทุกคนได้เมื่อไหร่ จะได้เอาตัวไปฆ่าเสียให้พร้อมกันเลยทีเดียว ลักก่องั่งกับลิบบายเหลงได้ฟังก็มีความโกรธจึงตวาดอีกว่า ถ้าเช่นนั้นกูสองคน จะต้องพยายามจับมึงฆ่าเสียก่อนให้จงได้ ว่าแล้วขับม้ารำอาวุธ ตรงเข้าตีแทงนางเคงหวยกงจู นางเคงหวยกงจูรำกระบี่ปัดไว้ได้ แล้วต่างก็สู้รบกันอยู่พักหนึ่ง นางเคงหวยกงจูแกล้งชักม้าหนี ลักก่องั่งกับลิบใบเหลง ก็ควบม้าไล่ตามพลางร้องว่า มึงอย่าหนีกูเสียให้ยากเลย คงไม่พ้นมือกูดอก ถ้าจับได้แล้วจงยอมให้กูสองคน ผลัดเปลี่ยนกันชมเชย จึงจะไว้ชีวิตให้ นางเคงหวยกงจูได้ฟังยิ่งมีความแค้นเคือง แต่ไม่อยากจะโต้ตอบให้เสียเวลา จึงควบม้าหนีให้ลักก่องั่งกับลิบใบเหลง ตามไปถึงค่ายกล แล้วหันมาร้องว่า ประเดี๋ยวเถิดกูจะช่วยจัดหญิงสาวสวยมาแทนตัวกู ให้มึงสองคนได้ผลัดเปลี่ยนกันชมเชย สมดังความปรารถนาของมึง ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงยังไม่รู้ว่า ตนหยุดม้ายืนอยู่ในบริเวณค่ายกล ครั้นได้ยินเสียงนางเคงหวยกงจูบอกดังนั้น ก็ต่างหัวเราะด้วยความชอบใจละว่า เจ้าไม่ต้องหาตัวแทนให้ลำบากดอก แม้แต่ตัวเจ้าเราก็มีความพอใจอยู่มากเหมือนกัน พอพูดขาดคำก็มองเห็นนางเคงหวยกงจู ลงจากหลังม้า รีบเดินขึ้นไปบนโรงพิธี ลักก่องังกับลิบใบเหลงหัวเราะอีกละวะ เจ้าจะชวนเราสองคนขึ้นไปหลับนอนกันบนนั้นล่ะหรือ แต่เราเห็นว่าที่บนนั้นจะแคบนักกระมัง จงพาเราไปหาที่กว้างๆกว่านี้สักหน่อยเถิด เพื่อจะได้พูดจาสัพยอกหยอกเย้ากันโดยสะดวก นางเคงหวยกงจูตวาดด้วยความโกรธว่า มึงสองคนรู้สึกตัวหรือเปล่าวะ เวลานี้เข้ามาอยู่ในที่แห่งใด ลักก่องังกับลิบใบเหลงพิจารณาดูโดยทั่ว ก็ได้เห็นลักษณะของค่ายกล ดุจไทจือได้เห็นมาแล้ว คือมีหญิงหลายคนถือธงตะขาบต่างๆสี และมีวงกลมรอบโรงพิธีซึ่งตั้งอยู่บนเนิน เห็นธงสีดำซึ่งเขียนด้วยตัวหนังสือทอง อ่านได้ความว่า มอหมึงติน ก็ต่างคนหัวเราะกันด้วยความชอบใจอีก และว่าค่ายไม่มีประตูเช่นนี้ เราเกิดมาไม่เคยเห็น หรือเจ้าจะเล่นกลให้เราดูเล่นๆสนุกๆก็จงแสดงไปเถิด และเมื่อไรเจ้าจะให้เราสองคนได้ผลัดเปลี่ยนกันชมเชยบางเรา ส่วนพวกหญิงที่ถือธงต่างๆนั้น ก็จงให้คอยปรนนิบัติรับใช้ รินสุราและน้ำชาให้แก่เราด้วยเถิด ทั้งสองคนว่าแล้วขับม้าตรงไปยังโรงพิธี ทันใดนั้นนางเคงหวยกงจูก็ชี้มือให้ดูว่า เจ้าสองคนจงระวังตัวให้ดี ลักก่องังกับลิบใบเหลงมีความสงสัย จึงเหลียวหน้ามองดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นทหารปีศาจล้วนแต่หน้าตาดุร้าย ถือธงและอาวุธต่างๆกำลังเดินรุมล้อมเข้ามาทั้งสี่ทิศ พอจวนจะถึงตัว ลักก่องังกับลิบใบเหลงจึงกระตุ้นม้า พลางเงื้ออาวุธเข้าไล่ตีแทงปีศาจเหล่านั้น ทหารปีศาจก็ต่อสู้ฟันแทงเป็นสามารถ แต่ด้วยอำนาจยันของน้ำมอเล่งเหียงซึ่งปิดไว้ที่อาวุธของลักก่องังกับลิบใบเหลง จึงสามารถไล่ตีแทงทหารปีศาจเหล่านั้นแตกหนีไปสิ้น แล้วกลับกลายเป็นเมล็ดถั่วเมล็ดงา ตกอยู่เกลื่อนตามชาติเดิม ลักก่องังกับลิบใบเหลงเห็นเช่นนั้น ต่างหัวเราะพลางพูดกับนางเข่งหวยกงจูว่า เจ้ามีของอะไรแปลกๆอีกเล่า จงแสดงมาเถิด เราจะได้ไล่ตีเล่นให้สนุกมือ นางเคงหวยกงจูถูกด่าเยาะเย้ยก็มีความโกรธ จึงอ่านมนยกกระบี่ชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า ทันใดบังเกิดเป็นเมฆหมอกมืดกลุ่มพอเห็นตัวกันได้รางๆแล้วมีนายทหารหญิงสองคน คนหนึ่งถือเงาอีกคนหนึ่งถือทวน ขับม้าเข้ามาร้องตวาดว่า ไอ้หัวบาดกับไอ้ตัวเตี้ยหน้าเขียว วันนี้มึงทั้งสองคนจะออกไปจากค่ายนี้ไม่ได้ และชีวิตของมึงอยู่ในกำมือกูแล้ว จงเร่งทิ้งอาวุธลงจากหลังม้า เข้ามาให้กูจับเสียโดยดีเถิด ลักก่องังกับลิบใบเหลงเห็นนายทหารหญิงสองคนนั้น มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณผ่องใส ก็รู้สึกชอบอกชอบใจ จึงยิ้มพลางพูดว่า ซึ่งชีวิตของเราจะอยู่ในกำมือของเจ้านั้นเห็นจะยากนัก เพราะเจ้าเป็นคนเอวบางร่างน้อย เพียงแต่ถูกลมอาวุธของเรา ก็จะต้องพลัดตกจากหลังม้า จึงสมควรแต่ว่า มาตกลงปลงใจ รวมรักชมเชยกับเราเล่นจะสนุกกว่า หรืออีกประการหนึ่ง ชรอยนายของเจ้าคงจะจัดหามาแทนตัว ดังที่ได้บอกเราเมื่อกี้ดอกกระมัง นายทหารหญิงทั้งสองได้ฟังก็ไม่โต้ตอบ ต่างกระตุ้นม้าเพ่นเข้าเงื้อนเงื้ออาวุธฟาดฟันทิ่มแทงทันที ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงปิดปัดไว้ได้แล้วพูดอีกว่า เราจะฆ่าเจ้าเสียหรือ ก็รู้สึกเสียดายความสวยงามของเจ้าเป็นยิ่งนัก ฉะนั้นเจ้าจงรับรักแก่เราแต่โดยดีเถิด เราจะบำรุงเลี้ยงดูเจ้าให้มีความสุขอย่างถึงขนาด นายทหารหญิงทั้งสองไม่ยอมฟังเสียง ต่างเร่งมือฟาดฟันทิ่มแทงหนัก ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงก็ไม่คิดอ่านจะทำร้ายตอบแทน ต่างรำอาวุธปิดปัดป้องกันตัวไว้เท่านั้น ครั้นต่อสู้กันไปได้พักหนึ่ง นายทหารหญิงสองคนแกล้งพูดว่า ถ้าท่านเอาชนะแก่เราได้จึงจะยอมเป็นภรรยา แต่ถ้าท่านแพ้เรา จงคุกเข่ายอมให้เราจับมัดเสียโดยดี ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงได้ฟังก็คิดจะเอาชัยชนะจึงต่างออกกำลังรุกรบ มิช้าลิบใบเหลงได้ที เอากระบองตีถูกข้อมือนายทหารหญิงคนหนึ่ง เงากระเด็นหลุดจากมือ และหญิงอีกคนหนึ่งเสียที ลิบใบเหลงแทงด้วยสามงามถูกไหล่ขวาโลหิตไหล นายทหารหญิงสองคนนั้นรู้สึกเจ็บปวด รีบชักม้าหนีพลางว่า ท่านรักเราแล้วจงตามมาเถิด ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงมีความยินดีคิดว่า ครั้งนี้คงจะได้เชยชมหญิงสวยงามสองคนนั้นสมความปรารถนาของตนแน่แล้ว จึงควบม้าออกไล่ตามพลางว่า เจ้าอย่าหนีเราไปเร็วนักสิ เมื่อจะพาเราไปแห่งใด ก็จงชะลอม้าคลอเคลียไปพร้อมๆกันเถิด แต่พอไล่ตามไปครู่หนึ่ง พลันบังเกิดความมืดมัวมองไม่เห็นอะไร ลักก่องั่งลิบใบเหลงไม่รู้ว่า นายทหารหญิงสองคนนั้นหายไปข้างไหน จึงต่างคนควบม้าวิ่งไปตามบุญตามกรรม ครั้นขึ้นไปบนภูเขาเห็นบ้านหลังหนึ่ง มีโคมไฟจุดลิบรีอยู่ข้างในดวงหนึ่ง ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงค่อยมีความดีใจ รีบขับม้าเดินเข้าไปหยุดอยู่หน้าประตู มองเห็นนายทหารหญิงสองคนนั้นอยู่ข้างใน ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงก็เพ่นลงจากหลังม้า เดินตรงเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วพูดว่า เราคิดว่าเจ้าสองคนจะหนีไปข้างไหน ซึ่งที่แท้มารอคอยอยู่ที่นี่เอง เรารู้สึกขอบใจเป็นอันมาก นายทหารหญิงสองคนนั้นยิ้มพลางพูดว่า ข้าพเจ้าพูดแล้วคำไหนต้องเป็นคำนั้นมิอาจเปลี่ยนแปลงได้ดอก แต่เห็นว่าเราจะพูดจากันเมื่อตะกี้นั้นไม่สะดวก เพราะข้าพเจ้าเกรงกงจูจะรู้เรื่อง จึงอุตส่าห์มาคอยท่านอยู่ที่นี่ ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงต่างรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจ หัวเราะพลางขยับเข้าไปนั่งใกล้นายทหารหญิงสองคนนั้นแล้วพูดว่า เมื่อตะกี้เราทำร้ายเจ้าเจ็บปวด จึงขอให้ยกโทษแก่เราสักครั้งหนึ่งเถิด และตัวเจ้าชื่อแซ่อะไรจงบอกให้เราทราบไว้ด้วย เพื่อว่าเมื่อได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้วจะได้กราบทูลพระเจ้าแผ่นดินให้ทรงทราบ และตัวเจ้าทั้งสองคนก็จะได้รับยศเป็นฮูหยิน นายทหารหญิงคนหนึ่งแซงบอกว่า ข้าพเจ้าชื่อซุนเงาะ อีกคนหนึ่งบอกว่าชื่อซุนเง็กเป็นพี่น้องกัน แล้วถามว่าท่านทั้งสองมีชื่อแซ่อะไรเล่า จงแจ้งให้ข้าพเจ้าทราบไว้บ้าง เพื่อว่าถึงเวลาจำเป็น จะได้บอกเงียมลออ๋องให้ลงบัญชีโดยสะดวก ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงสะดุ้งใจ พูดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า เจ้าเป็นคนหรือเป็นปีศาจกันแน่ และเหตุไรจึงคิดอ่าน จะเอาชื่อแซ่ของเราไปบอกแก่เงียมลออ๋อง นางซุนง้อกับนางซุนเง็กว่า ข้าพเจ้าแกล้งพูดล้อท่านเล่นเท่านั้นก็โกรธเอาจริงๆด้วยหรือ เมื่อท่านไม่ยอมบอกชื่อแซ่แล้ว ยังหาว่าข้าพเจ้าเป็นปีศาจอีก เช่นนี้จะเป็นผัวเมียกันอย่างไรได้ ทั้งสองนางว่าแล้ว รีบลุกขึ้นทำท่าจะเดินหนีไป ลักกองั่งฉุดมือนางสุนง้อผู้พี่ไว้ ส่วนลิบใบเหลงฉุดมือนางสุนเง็กผู้น้อง ต่างกล่าวว่าเราไม่โกรธดอก แต่เห็นว่าเจ้าพูดแปลกหู ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจจึงไต่ถามดู เมื่อเจ้าไม่ใช่ปีศาจแน่แล้ว ก็ยินดีจะบอกให้รู้ว่า เราสองคนชื่อลักก่องั่งกับลิบใบเหลง มียศเป็นนายทหารเอกประจำพระองค์พระเจ้าสองหลีจงฮองเต และมีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของเตียวบูจงไทจืออีกตำแหน่งหนึ่งด้วย พูดแล้วทำทีท่าจะเข้ากอดรัด นางซุนง้อนางซุนเง็กรู้ในเชิง ก็แกล้งกระเถิบถอยพลางชายตาพูดว่า ข้าพเจ้าสองคนก็มียศเป็นถึงนายทหารเอกเช่นเดียวกัน ถ้าขืนปล่อยให้ท่านทำล่วงเกินนัก ก็เกรงว่าจะเสื่อมเสียเกียรติยศ ทั้งท่านเองก็จะติเตียนได้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนใจง่ายจนเกินควร หากท่านมีความรักใคร่จริง ควรจะไปพูดจาสู่ขอต่อกงจู ผู้เป็นนายของข้าพเจ้าเสียก่อนเถิด ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงต่างก็ว่า กงจูนายของเจ้าเป็นศัตรูกันกับนายเรา ไหนเลยจะยอมยกให้โดยง่าย และเจ้าก็ได้สัญญาแก่เราไว้แล้ว อย่างไรก็จงให้เป็นไปตามอย่างที่ว่านั้นเถิด อย่าแกล้งบิดพริ้วให้เราต้องพูดวิงวอนเสียเวลาอยู่เลย นางซุนง้อกับนางซุนเง็กว่า ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะแกล้งบิดพริ้วท่านประการใดดอก แต่ยังคิดกริ่งเกรงอยู่ว่า ท่านกับข้าพเจ้าเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองและเป็นศัตรูกัน ถ้าข้าพเจ้ายอมเสียตัวโดยง่าย แล้วท่านไม่เลี้ยงดูตามธรรมเนียมแกล้งทอดทิ้งเสีย ข้าพเจ้ามิได้รับความอับอายแก่คนทั้งหลายเขามากนักหรือ อันความเรื่องนี้เป็นข้อสำคัญสำหรับหญิงยิ่งกว่าสิ่งอื่น ฉะนั้นจึงขอท่านพินิจพิเคราะห์ใคร่ครวญดูก่อนให้จงดี ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงกำเริบรักจึงต่างสัญญาให้ฟังว่า เมื่อเจ้ายอมเสียตัวเป็นภรรยาของเราแล้ว แต่ถ้าเราแกล้งทอดทิ้งเสีย ก็จะให้เจ้าลงโทษเอาตามความพอใจเถิด นางซุนง้อกับนางซุนเง็กถามว่า ท่านแน่ใจแล้วหรือจะคิดว่าข้าพเจ้าคงจะลงโทษท่านไม่ได้ จึงกล้าให้สัญญาไว้ดังนี้ดอกกระมัง ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงว่า เราตั้งใจสัญญาให้จริงๆไม่ได้คิดเห็นเลยว่า เจ้าจะลงโทษเราไม่ได้ ฉะนั้นเจ้าจึงยอมรับรักแก่เราเสียแต่บัดนี้โดยเร็วเถิด พอขาดคำ ลักก่องั่งก็ตรงเข้าฉุดมือนางซุนง้อ ส่วนลิบใบเหลงตรงเข้าฉุดนางซุนเง็ก ให้ลุกขึ้นเดินตามเข้าไปในห้องซึ่งมีอยู่สองห้อง และในห้องทั้งสองนั้น มีโต๊ะเก้าอี้และเตียงนอนตั้งอยู่พร้อมเสร็จ เมื่อต่างคนต่างเข้าไปในห้องแล้ว นางซุนง้อนางซุนเง็กก็แซงปฏิบัติยั่วยวนชวนใจ ให้ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงหลงรักใคร่หนักขึ้น แต่พอลักก่องั่งกับลิบใบเหลงเริ่มลงมือจะชมเชยให้สมรัก ทันใดนั้นต่างมองเห็นหน้านางซุนง้อนางซุนเง็ก ผิดกว่าคนธรรมดา คือในตาทั้งสองข้างกลวงโบ แก้มตอบเนื้อติดกระดูก ร่างกายผอมแห้งมีกลิ่นเหม็นสางประดุจซากศพ ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงจึงร้องขึ้นด้วยความตกใจพร้อมกันว่า เราถูกปีศาจหลอกหลอนเสียแล้ว จงเร่งมือช่วยกันกำจัดมันเสียโดยเร็วเถิด ว่าพลางลุกขึ้นหยิบอาวุธคู่มือ หันเข้าตีแทงสองนางปีศาจ ซึ่งนางเข่งหวยกงจูใช้มาโดยอำนาจเวทมนต์นั้นเป็นพลวัน สองนางปีศาจมีความโกรธ ต่างผลุดลุกขึ้นฉวยอาวุธเข้าต่อสู้เป็นสามารถ และตวาดว่า มึงพูดไว้ไม่จริง วันนี้กูจะต้องลงโทษเสียให้สมกับความแค้น ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงว่ามึงไม่ใช่คน แล้วจะให้กูเป็นผัวมึงอย่างไรได้ ครั้นต่อสู้กันอยู่พักหนึ่ง ปีศาจสองนางถูกตีแทงเจ็บปวดอีกก็หายตัวไป ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงมองหาไม่เห็น จึงชวนกันกลับออกมาข้างนอก มองหาไม่พบอีกก็ต่างโกรธแค้น ลิบใบเหลงพูดว่า อีปีศาจสองตัวนี้ร้ายกาจนัก ขโมยเอาม้าของเราไปเสียด้วย แล้วจะเอาอะไรขี่กันเล่า